การเงินและโชคลาภคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับในการดูดวงประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนพฤษภาคมครับเอาละครับเรามาดูดีกว่าว่าการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการ ใช้ ระดมสมองนะใช้ความคิดแล้วก็การที่เราต้อง สร้างแรงบันดาลใจตัวเองด้วยในการหาเงินหาทองในการ สร้างแรงบันดาลใจในปัจจุบันของเราเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะการเงินมันจะดีจากการที่เราวางแผนให้มันรัดกุมนะมันมีเรื่องของการที่เราต้อง ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเงินปรับเปลี่ยนในเรื่องของรายจ่ายปรับเปลี่ยนในเรื่องของการวางแผนต่างๆให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นจะทำให้เราจัดการปัญหาต่างๆในเรื่องของการเงินที่ ดียิ่งขึ้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินอยู่ที่ 60% นะอยู่ที่การที่เราต้องจัดการแล้วก็ต้องจริงจังกับเรื่องของการจัดการบริหารการเงินให้ดีไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะตกหล่นลงเรื่อยๆถ้าหากเราไม่เร่งรีบจัดการปัญหาเกี่ยวกับการเงินนะครับโอเคดูซิว่าในเรื่องของการเงินจะแก้ไขและทำอย่างไรให้ดียิ่งขึ้นได้บ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เรา จัดการปัญหาบางอย่างมันก็ต้องตัดทิ้งไปนะในเรื่องรายจ่ายต่างๆที่มันยังไม่ถึงกับจำเป็นกับชีวิตของเราแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรามันเป็นการสร้างความสุขของเราเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องหยุดแล้วก็พักไว้บ้างในเรื่องรายจ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ไม่ให้มันเปลี่ยนเป็นเงินเก็บเปลี่ยนเป็นการลงทุนเปลี่ยนเป็นอะไรที่มันได้เงินมากขึ้นจะดีกว่าในห่วงช่วงนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราต้องเก็บเงินเก็บทองแล้วก็จัดการบริหารจัดการเงินให้มันมีความมั่นคงมั่งคั่งมากยิ่งขึ้นก็จะได้ไม่ให้มันเกิดปัญหาตามมานะครับในเรื่องของสิ่งที่เราจะต้องจัดการแล้วก็ดูแลเนี่ยในเรื่องต่างๆในเรื่องของการเงินเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องค่อยเป็นค่อยไปนะค่อยเป็นค่อยไปแล้วการจัดการปัญหาต้องใช้เวลาในการที่จะได้ระยะในเรื่องของผลตอบแทนในเรื่องของเงินที่มันจะเพิ่มพูนเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของเราในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญของการหาเงินหาทองของการทำให้เงินเนี่ยมันคล่องตัวมันดียิ่งขึ้นนะก็มาจากตัวเรานั่นเองนะครับในเรื่องการเงินก็อย่าไปคิดเยอะคิดมากก็แล้วกันแล้วก็การจัดการปัญหามันก็เกิดจากตัวเราที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับโอเคในเรื่องของการเงินดูซิว่าเราวางแผนทำอะไรยังไงได้บ้างให้มันดียิ่งขึ้นดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการปัญหานะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นการวางแผนของเรามันคือการที่เราจะต้องเตรียมเก็บเงินเก็บทองให้มีความมั่นคงนะในการลงทุนต่างๆใน การหาช่องทางในเรื่องของการเงินให้ดีแล้วก็บางอย่างมาเป็นการช้อปปิ้งออนไลน์แล้วมันเสียเงินเสียทองเนี่ยบางอย่างมันก็ต้องมี limit ของตัวเองหรือว่า ในการห้ามจิตห้ามใจตัวเองให้ดีด้วยไม่ฉะนั้นมันจะมีการเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงการวางแผนในเรื่องของเงินแต่ละเดือนเงินแต่ละวันของเราให้ชัดเจนก็จะทำให้เป็นการคุมการเงินของตัวเราไม่ให้มันมีรอยรั่วในแต่ละวันในแต่ละเดือนของตัวเราเองด้วยเช่นกันดังนั้นหากเราทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยในเรื่องการเงินมันก็จะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาต่อกันที่ คนอุปถัมภ์นะดูซิว่าเราจะมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินของเราไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของคนที่จะมาช่วยเหลือเนี่ยมันก็ ยังไม่แบบมาชัดเจนขนาดนั้นนะแต่ว่าเป็นการที่เราจัดการปัญหาด้วยตัวของเราเองมากกว่าถามว่ามีคนช่วยอุปถัมภ์ไหมมันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้มากไม่ได้คาดหวังได้ขนาดนั้นดังนั้นก็พึ่งตัวเองไปก่อนก็แล้วกันแต่จากความที่เรามีความสามารถแล้วก็มันเป็นการวัดใจวัดความสามารถของเราเลยว่าเราจะผ่านพ้นกับวิกฤตในเรื่องของการเงินต่างๆไปได้ไหมนะจากความสามารถของเราที่เราทำเต็มที่ทำสุดความสามารถก็จะดีด้วยซ้ำไปจากสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราพยายามนั่นเองนะครับและก็ต้องระวังเหมือนกันคนอุปถัมภ์มามันถ้ามันมาก็มีคนมาช่วยก็ดีแต่ก็ต้องระวังเหมือนกันว่ามันจะมาในเรื่องของ ผลประโยชน์นะมาในเรื่องของการที่ ถูกหลอกถูกใช้หลอกใช้หลอกให้เราทำอย่างนี้แล้วจะให้แบบนั้นแบบนี้เนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะดังนั้นก็พึ่งตัวเองไปก่อนดีกว่านะใครที่มาแบบไม่ค่อยดีก็ต้องเลี่ยงๆไปไม่งั้นจะเกิดปัญหาเสียเงินเสียทองเข้าไปอีกนะต้องระวังเหมือนกันนะครับอ่ะดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรไหมในเรื่องของการเงินนะเราต้องเตรียมตัวต้องจัดการไพ่ต้องเตือนอะไรเราบ้างให้เราต้องระวังดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการการเงินต่างๆเนี่ยมันก็หากเราดูแลไม่ดีแล้วก็ไม่จัดการจัดสรรให้ดีเนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งที่ต้องใช้จ่ายออกไปเยอะในเรื่องของการเสียเงินเก็บเสียเงินที่เรา แบบไม่ตั้งตัวตั้งใจนะในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยการหาช่องทางลู่ทางในเรื่องของการงานของเราในเรื่องของสิ่งที่เราทำช่องทางต่างๆการลงทุนต่างๆให้มีเงินที่มันกอบโกยหรือเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะการหาช่องทางให้กับตัวเองถามว่าโอกาสมีเข้ามาไหมมันก็มีแต่ว่าอยู่ที่ตัวเราจะจัดสรรนะในเรื่องของชีวิตของเราอย่างไรให้มีในเรื่องของโอกาสที่มากยิ่งขึ้นเพิ่มพูนการเงินให้มากยิ่งขึ้นจะได้ไม่มีในเรื่องของการขัดสนในเรื่องของการเงินจนเกินไปนะอยู่ที่เราจะขยันหาหรือว่าขยันเก็บได้แค่ไหนก็อยู่ที่ตัวเราจะทำมากน้อยแค่ไหนด้วยเช่นกันงั้นโอกาสก็เริ่มมีแต่อยู่ที่ว่าเราจะวางแผนชีวิตอย่างไรมากกว่านะครับโอเคเรามาดูในเรื่องของโชคลาภดีกว่านะโชคลาภในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นในเรื่องของการจัดการจิตใจตัวเองด้วยนะแล้วก็เรื่องโชคลาภมันก็เริ่มมีเข้ามาแต่ว่ามันยังไม่มีมากนักนะไพ่ขึ้นว่าเท่ากับที่เดิมมันยังแบบวนเวียนอยู่ในเรื่องของการสะสมบารมีในเรื่องของโชคลาภมันยังตกหล่นๆอยู่นะถ้าทุกคนเป็นในเรื่องของการที่แบบ มันพลาดตัวเลขนะมันแบบอีกนิดเดียวก็จะได้มันยังไม่เต็มยังไม่บริบูรณ์ในเรื่องของโชคลาภอ่ะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภอยู่ที่ 60% มันยังไม่มากเล็กๆน้อยๆอย่าไปคาดหวังอย่าไปเครียดนะก็อย่าไปอะไรมากมายดีกว่าในช่วงนี้ ดูสิว่าเรื่องโชคลาภเนี่ยเราจะเสริมอย่างไรดูสิเสริมอย่างไรดี ไพ่ขึ้นว่าต้องใช้สติเหมือนกันนะเรื่องโชคลาภการที่เรา ใช้สติในการจัดการจัดสรรในเรื่องโชคลาภให้มันผ่านพ้นให้มันไปได้ด้วยดีในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการบริหารในเรื่องของจิตใจในเรื่องของการสะสมบุญในเรื่องของการทำทุกอย่างให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้นะในเรื่องของการที่เราก็ต้องอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเราแล้วก็การทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางนะเทพเทวาที่ปกปักรักษาตัวเราเป็นการเสริมบุญเสริมบารมีตัวเองเพื่อเพิ่มในเรื่องของทรัพย์เรื่องของโชคลาภของตัวเราให้มีเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรไหมในช่วงนี้ ไพ่ขึ้นในเรื่องของจิตใจนะจิตใจตัวเราบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเรื่องโชคลาภมันก็จะมาแต่อย่าไปเร่งอะไรมากนักนะเมื่อมามันจะมากับทุกขลาภด้วยซ้ำไปดังนั้นเมื่อถึงเวลาของเขาก่อนดีกว่าว่าถ้ามาก็จะมาด้วยบุญด้วยบารมีที่มาโดยแบบเราไม่ตั้งตัวตั้งใจถ้าบางคนแบบต้องไปขอนู่นขอนี่ให้มันมีให้มันมาเนี่ยบางทีมันมาพร้อมกับทุกขลาภมาพร้อมกับความสูญเสียมาพร้อมกับการต้องไปเสียอย่างอื่นแทนนั่นเป็นสิ่งที่มันต้องมีความสมดุลในตัวของมันเองดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องโชคลาภเราอย่าไปเร่งไปรีบนะเมื่อมีมาก็มีมาเองนะดวงมันมีมาก็จะมีมาให้เราได้รับเรื่องของโชคลาภเรื่องของเงินทองอยู่แล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างมีความพอดิบพอดีมีเหตุมีผลในตัวของมันเองดังนั้นตัวเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะก็เพียงแค่ใช้ชีวิตแล้วก็อย่าไปคาดหวังอย่าไปเครียดคิดมากจนเกินไปก็แล้วกันนะครับ